สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าครับ เมื่อนี้มาติดตามเจ้า M6040 นะครับ ว่าเพิ่นไปฮอดไสแล้วพี่น้องนี่ ให้นี่เพิ่นไล่ลงไปถมได้ หลายเติบแล้วพี่น้อง กำลังว่าสิเอาต้นดูนะครับต้นดูลง ผมมากเกือบพอทันเนาะครับ เมื่อนี้เพิ่นใส่หางหกมานะครับเมื่อนี้ เอา มันยังระบาด ว่ามันปวดเหี่ยวเนาะโซเฟอร์โอ้เพิ่นสิเอา ใส่รถดึงลงเนาะพี่น้อง เวียนอ้อมๆแล้วก็เอารถ ดึงเลยครับ ใส่สลิงดึงเลยพี่น้อง อย่า ยังบ่ทันได้ ลายไหมเอา ยังบ่ได้ครับ ต้อง สลับ ดึงสลับทาง ย่า บ่เหลือครับ สำหรับ แห้งเจ้า M60 เนาะครับ นี่แหละครับ ไล่ลงไปถมพูนไฮไต้เนาะครับหมู่บ้านที่ผมมาถ่ายรอบแรกเนาะครับ สภาพต้นไม้อยู่ช่วงนี้3ต้นเพิ่นเอาออกเบิดแล้วครับนี่ ช่วงเช้ามาผมบ่ได้มาเนาะครับผมก็ไปทางอื่น นี่ช่วงบ่ายครับประมาณบ่าย 2เนาะครับนี่ผมมา นี่แหละครับสภาพมาเมื่อนี้เป็นแบบใหม่แล้วครับนี่ พี่น้องเพิ่นไล่ลงไปพุ่นแล้วครับ ต้นยูคาใหญ่พุ่นครับ มือนี่ ขันเจ้งก็แล้วเพิ่นว่าเนาะครับ บ่อยู่ครับ แห้งครับ โอ้ น่าจะเอาขึ้นกันแท้ไว้เนาะพี่น้อง พุ่นละครับไล่ลงไปถมให้ใต้พุ่นครับ เพิ่นเว้ากันในราคา 7,000 บาทนะครับจ่ายสด งานแล้วนะครับ ย่างกับสั่นเลยพี่น้อง โอ้ มือสั่นบ่ผม <laughs> อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้ สำหรับเจ้า M6040 ตัวนี้เป็นตัวเก่าครับ เป็นระบบเกียร์ ธรรมดาครับ เขาเอิ้นระบบเกียร์เข้ายากนะครับสลับ เกียร์สลับ นะครับเป็นการเข้าเกียร์ที่ลำลีลำไรล่ะพี่น้อง นะครับ สำหรับ M60 ตัวนี้เนาะครับ แต่ว่าตัวใหม่เพิ่นเฮ็ดออกมาเนาะพี่น้องเพิ่นแก้ มีปัญหาตัวเก่านี่คนเว้าว่ามันมีปัญหากับระบบเกียร์ เป็นการเข้าเกียร์ลำลีลำไรเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลยเฮ็ด ตัวใหม่ออกมาเป็น6240เนาะครับ เป็นระบบเกียร์ แบบใหม่ครับ เดินหน้าถอยหลังนี่บ่ได้เหยียบคลัตช์ครับตัวใหม่นี่6240เนาะครับเป็นระบบ เกียร์ shuttle เนาะครับเป็นไฮดรอลิกนะครับไฮดรอลิก shuttle นะครับเดินหน้า ถอยหลังโดยบ่ต้อง เหยียบคลัตช์เลยพี่น้องตัวใหม่นะครับ คล่องนะครับ ผมไปลองมาเบิง นะครับลองเบิงมาแล้วสำหรับM6240 ตัวใหม่เนาะพี่น้อง คล่องโตครับ ระบบออกมาเดียวกันแบบ รุ่น M ใหญ่ครับรุ่น85แรงม้าหรือว่า95แรงม้าเนาะครับ ระบบเดียวกันกับตัวใหญ่ๆเลยครับ เดินหน้าถอยหลังบ่ได้เหยียบคลัตช์ครับสำหรับตัวใหม่มัน ของเจ้าคูโบต้านี่ แต่ว่าตัวนี้ อยากเข้าเกียร์ลำลีลำไรอยู่พี่น้อง ผู้เพิ่นเห็น เพิ่นใส่รุ่นนี้อยู่เพิ่นก็ว่าเสียดายนะครับ ออกมาซ่าแท้เพิ่นว่าใครก็ได้เนาะพี่น้อง เป็นระบบเดียวกันกับ ไอ้คูโบต้า45เนาะครับ เจ้า M60 ตัวนี้ โอ้ฝนสิตกอีหลีล่ะพี่น้องเอ้ย นะครับ เป็นครึมๆเป็นแหล่ๆดำๆมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่แน่ล่ะครับ อาจจะลงเม็ด เพิ่มความเย็นนะครับ มื้อนี้ก็มาติดตามเจ้า M6040 นะครับสำหรับคลิปนี้ ต่อจากคลิปของเมื่อวานเนาะครับ ที่ผม พาพี่พาน้องมาเบิงนะครับ มือเพิ่นเริ่มงานเนาะครับมื้อนี้เป็นมือที่สอง ของการทำงานของเพิ่นเนาะครับ ถามโซเฟอร์ว่าคันเจ๊งกันแล้วครับมื้อนี้ เงิน 7,000 นี่เพิ่นว่า คันเฮ็ด3 มือขาดทุนว่าซั่น นะครับ ต้องเฮ็ด2 มือครับสำหรับเงิน 7,000 พอเป็นรถรุ่นใหญ่ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยเนาะครับ ถืออกถือใจก็เข้ามาเบิ่งได้ครับช่องสมบัติดั้มซิ่งพี่น้อง มีเทิงคลิปรถไถมีเทิงคลิปรถแมคโครรถดำแต่งสิ่งแต่งสวยพี่น้อง ก็หามาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เบิ่งได้ชมกันเรื่อยๆครับ อันนี้ก็เป็น เสี่ยบาสนะครับ ทาง บ้านบักโคนะครับ เพิ่นรับ ปรับให้ปรับหน้า ม่างปลาเพิ่นก็เอาครับ สนใจสิไถ ปลูกอ้อยครับ ลงริปเปอร์ฝังปุ๋ย ติดต่อมาหาเพิ่นได้ครับ สำหรับเสี่ยบาสทางบ้านบักโคครับ ลงหางสาม นะครับ ผู้สิปลูกอ้อยนะครับหรือว่าผู้สิปลูกมัน มีครับเครื่องไม้เครื่องมือเพิ่นก็มีครบครับบ่ว่าสิเป็นผานยกล่องบ่ว่าสิเป็นผานสาม เครื่องปลูกอ้อยนะครับ สนใจก็โทรมาถามเพิ่นเบิ่งครับ เสี่ยบาสบ้านบาโคนะครับ ตำบลภูเงิน อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ห่วยมันหยังคือบุบบับบุบมัมแต่นอบัน พุ่นละครับเพิ่นไล่ลงมาพุ่นใกล้สิเต็มแล้วพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นน่าจะสำเร็จเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้อง คลิปหน้าจังมาติดตาม กันต่อเนาะครับเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีสำบายครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง เงินทองเต็มกระเป๋าสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย M60 เบิดสิทธิ์แล้วครับ บ่แล้ว ฝนตกบักอย่างหนักครับ อยู่ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
บ้านบาโค
พี่ล่ะครับทาง บ้านบะโคทางตำบลภูเงินพี่ล่ะครับเสลภูมิร้อยเอ็ด บางบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยพี่น้องแห้งบักคักเลย เพิ่นว่าเพิ่นสิแล้วมื้อนี้เนาะครับ เบิ่งสภาพครับ อีกอาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่งเฮ็ดได้บ่บุ น้ำไหลมาพี่ครับพี่เบิ่งพุ่น โชเฟอร์ยืนเสาเลยครับ <laughs> เบิดสิทธิ์แล้วพี่น้อง พุ่นครับแหล่มาอีกแล้วพุ่นทางพุ่น ถ้าคลิปหน้าเดี๋ยวผมสิมาติดตาม ว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้มื้อใดเนาะครับ อันนี้คือสิเบิดสิทธิ์แล้วเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนพี่น้อง จังติดตามคลิปหน้าเนาะครับเนาะ อยู่ดีสำบายครับ